สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องกล้วยหอมนะคะ วันนี้เราพามาเยี่ยมคุณยายค่ำคูณแล้วก็ผู้น้องเกสรนะคะ ก็มา น้องเกสรได้มาอยู่กับคุณยายค่ำคูณนะคะที่โรงช้างเต้ตา
มีเตโมดิ
หลังจากกักตัวเสร็จนะคะ ก็มาอยู่กับคุณยายค่ำคูณที่โรงช้าง น้องก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว
ที่
เนี่ยคุณตาเพิ่งไปตัดหญ้ามานะคะ
ที่ยังไงกัน ถ้าเป็น70พัน 70ยังไงกัน
อันนี้เอ่ย
ลำบาก ก็น่ามาอยู่หรอวะ
พุ่งจะลังลับ
นี่นะ
สเตอะวะ
อยู่ปีวะ
จ้า
เจ๊เลย
ได้น่ะแต่อยู่จะเมืองบ่
อุ้ยอุ้ยน้ำรุ่ย ทำไมมันบรรยายด้วย
นี่นะคะ คุณยาย
ถ่ายทำไมเฉยๆอ่ะ ถ่ายทอดสดบ่ โอ้ตรา ตรา
เป็นหรอ
ตอนเที่ยงก็มานะคะ ครูตาทวดก็บอกว่าช้างติดกัน
เออมือลูกน้องจริง
ติดกันเร็ว
น้องร้อยนะ
เร็วมาก
อันที่รถเลย
แล้ว
เอาไปเลย
คุณยายคำคูณนะคะห่วง
เดี๋ยวเอาไปเลย
น้องเกสรมาก
จำตาที่
คนเข้าใกล้ไม่ค่อยจะได้
มือขาว เอาสีดิน
นะ
หรือเกิดเฮยเอาไปชบเลย
ที่ สุดท้าย ก่อนนอน จบ
นี่ค่ะโรงช้าง
ผมเจ๋งขึ้นเลยเนาะ
ตอนแรกเราว่าเราจะพาแม่แม่ FC นะคะ
อันนี้สุดท้ายอันนี้
ไปเดินรอบหมู่บ้าน แต่ พอดีว่าควาน พ่อควานนะคะไม่อยู่
เดินมา
ของคุณยายคำคูณก็ไม่อยู่ของน้องเกสรก็เพิ่งกลับมาจากตัดหญ้านะคะ
โอ้ซีรีส์
ตอนกลางคืนนะคะ ก็น้องเกสรนะคะจะได้ไปอยู่ตรงกองทรายตรงนั้นนะคะ ไปอยู่หลักข้างนอก แล้วก็คุณยายนะคะ จะนอนหลักข้างในค่ะ น้องเกสรก็มานอนกับ
ล้างใจโม่ป่ะเนี่ย
คุณยายจ้า
โบราณ
จ้ะนี่
อะไร
นี่กับอะไร
จัง โมเลยนะ
แล้ว
พ่อควานก็ ไปซื้อของ เตรียมไลฟ์สดพรุ่งนี้นะคะ
ลูกจน
ยังไม่มาตอนแรกว่าจะมาถ่ายตั้งแต่นาน
รีบตาดนี่เลย พวกคลังผม
แต่พ่อควานไม่อยู่สักทีนะคะ
ครับ
ตำแหน่งอ๋อ
ได้ยังไงน่ะพวกคลังได้ เออ น้ำมือวัน
แล้วพ่อควานบอกว่าพรุ่งนี้แน่นอน
ไม่จัด
เมื่อนู่นน่ะ
นะคะว่า จะพาเราไป
ไอเด็กกัดถือติ้งดิ
ขี่ช้างชมหมู่บ้านนะคะพรุ่งนี้แน่นอน
แป๊บเลย
เออ กัดเป็นใจเดียว
โอ้โหในเกิดในเรือไกลนะ
ก็ไกล
ในเกิดไอ้ ว่าเธอกันศาสตร์ไอ้เรือก็ได้นี่ กันศาสตร์
ติดกันนะคะ ตอนเที่ยงมาก็อยู่อย่างนี้นะคะทั้งวันเลย
นั่นพวกรอเลย ตัวนี้เราดีนะ
เออไม่ไหว เทียบแต่ในเรื่อง กันลมบานทอง พวกครั้ง เทียบว่าเคยจะ
นี่นะคะ
ทำแล้วเราพวกครั้งแล้ว
เป็น หญ้าของ
อาจารย์ไทยเป็นเรียกไทยนี่ตีตามเนี่ยบาตี
น้องชบาแก้วนะคะที่ว่า คุณ
ยาว
พ่อควานนะคะ ได้มาปลูกไว้รอนะคะถ้า
อาจารย์ของเรา
มีโอกาสกลับก็ได้หญ้านี้นะคะ เป็น อาหารนะคะ ปลูกไว้ ต้องเตรียม รับมือไว้นะคะ โอ้
นี่เรา
นี่ ตาทวดไปเกี่ยวหญ้ามา
ดูอ่ะมั่วกับบ้าน
โอ๊ยตา แมงปองอะตา
โอ้ตัวน้อยสิเอา
ฮะโอ้ยก็เลย
แมงปอง แมงปอง
ฮะ
เงือบเตหนู
ก็เลย
ตัวน้อยสิพ่อ ดูเงี้ยเรื่องมาอย่างวุ่นๆเลย ไปยื้อเลย
ต่างคนต่าง
บาเลยนะอีกเดียวเอาไอ้ที่งาน
อันนู้นนะแต่เอ๋แมงป่องน่ะ
น่าแม่งปองนี่ก็ติดตาย
เออ
นะแมลงป่อง
นู่นนกกระนงไอ้
มันอยู่ใกล้มันไม่ตอนเราไม่ทำลายเขา
หญ้าน่ะ ได้เงือบได้มันเงือบหนูนะ
เอาอยู่จนแม่ดิ โอ้นู่น นี่สมองกุย
ที่บ้านที่นี่เฮ้ย
ซึมเคลียลื่นหรอก
นี่ก็ได้เวียนสัญชาตญาณของเวีย
ทิศทางมันจะแบบนี้นะ
ไปจั่วจ้ะ
พอจะยิงมันบะเธอแบบ ตะมูนะ
ในคลิปก็จะเห็นว่า
โอ้ยเป็นโนกรอบเลยโนกรอบ
เรากรอม
โอ้ยเป็นโนกรอบอ่ะคือได้เดี๋ยวรถมาแงนนะ
ชาวบ้านนะคะไม่ได้สวมแมสนะคะเพราะว่าไปมาหาสู่กันเป็นประจำนะคะ
ยิ
กันไงกันเลย
งมันบะบางแจงนะยิงบะบางแจงยิงปล่อยธรรมชาติเลยนะ
ไม่ใช่มันสะท้อนแสงบ่ให้เองเอาไปตัวนี้นะ
เห็นอยู่ทวด
ไม่สะท้อนแสงได้นี่
ไม่กล้าเดินไปฝั่งนู้นนู้
เองก็เดินอ้อมมันวะ
อะไรเขียวๆอย่างนี้มันไม่สะท้อนแสง
แดดยามเย็นแรงมาก ที่นี่นะคะอยู่ โรงช้างนี่ก็ อยู่ใน ตัวหมู่บ้านเลยนะคะ ก็สะดวกใน การใช้น้ำนะคะ มีน้ำต่อท่อมาเอาไว้ให้น้องช้างนะคะ
ខ្លាំងជាងហើយដាក់
โอ้ยโมเมียนโอ้เมากัดอ่ะ ฮะ เมียนโอ้เมากัดโอ้ยโม่จ้ะ
สะอาดเนี่ยเนาะ
เดี๋ยว
จับมือจ่ายโมซัน โอ้ยเราเยอะมันจ่ายขัดเยอะ
อันนี้นะคะเป็น ที่นอนตอนกลางคืนของน้องเกสรนะคะ เราจะ มาผูกน้องเกสรไว้ตรงนี้นะคะ
มันหลายปีแล้วไม่ได้จับ
นี่คือ ที่ เก็บมูลช้างนะคะ ปกติจะเยอะมากแต่ มีชาวบ้านนะคะขอซื้อขออะไรไปต่างๆนานานะคะ เอาไปใส่สวน โคกหนองนานะคะ แล้วก็สวนมอนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขนไป เยอะมาก ตอนแรกอะเยอะเยอะกว่านี้เลยค่ะ
วันนี้ก็วันนี้ใหญ่พอ
เลยเป็นเลย
นี่หันมาหากล้องด้วย
บาลูกคู่ ที่ยอดที่ เด็กที่ยะเลย เบระคลองโอ้ยเบระ เนี่ยเราจักเดียวเนาะ ตายก็ยังไม่หมดเลยเลย แต่อันใจอันนี้ไอ้มันดีเต้เนาะ
คุณตาก็ทำความสะอาดนะคะ
ธรรมดาเลย
เราไอ้รับลูกบอลเนี่ย
โอ้แสงฝั่งนี้สวยมากเลย
เด็กเราไอ้ร้อยลูกบอล
แสงยามเย็น
ลูกที่หน้าปีลงโซ่เลย
เมื่อตอนบ่าย 3นะคะ ก็ฝน
ลูกคุณมันล้อลูกทุบเลย
ตกไปรอบนึงไม่เชิงว่าตกค่ะ แต่รินไปรอบนึง แต่แบบแดดออกแล้วฝนก็รินมา
ถ่ายว่า
ที่บ้านของแม่แม่ FC ฝนตกไหมเนาะ ทางนี้ตกเกือบทุกวันเลยค่ะ ความสูงของน้องเกสรนะคะ จะเท่า คุณยายค้ำคูณแล้ว
เราก็จะได้ดู อะไรจางอะไรจี
อะไรจี
เออ
อะไรจางอะไรจี
อย่าได้เจ๊เราก็จะพูด
อะไรจีจางเลยตัวนั้นตัวที่ ตัวนั้นใน
คุณตา
เมานะก็ ไปนู่นเด้ใส่หน้าปรังมีรากัดเนาะ
อืม
อูไปก็เต็งลุยเต็งกะติโกรธเลยจับลวกเลยยาย
เอ้ย
น้องเกษรก็ เริ่มชินกับสถานที่แล้วนะคะ
ទៅគួរអីគេណយគួរ អី
บ่ต้องพูดเองเนาะ
พรุ่งนี้น่าจะไลฟ์สดทาง ช่อง น้องน้ำเพชรนกแก้วนะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ เพราะปกติ คุณแม่คำคูณนะคะ จะไลฟ์ขายผลไม้นะคะ ทุกๆวันจันทร์ แต่วันนี้ควานเวียนะคะไม่ว่างไม่สะดวกนะคะเพราะว่าไปเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้าให้นะคะ
ไม่ทำไม ไรใจเยอะเดียวเยอะเนาะ ราเลยกบาลราจับกบาล
ก็เลยน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้
ไม่ก็ ไอ้ที่เราโซ่เอาเนาะ ไม่ใช่เบี้ยกี บริกีตาเนาะไม่ก็เรา กี ซอยจันไรก็นั่นก็ซอยจันไรก็จันไรโนเองจักรเลยนะ
พรุ่งนี้หลังจากที่ น้องหมวยนะคะ เรียนเสร็จนะคะน้องหมวยก็จะ
มาก็เรา ตา
พาแม่แม่ FC นะคะ เดินชมรอบหมู่บ้านเลยนะคะ
รางเลยรา นาเพราะมันเราจบเลย
เดี๋ยวเราจะ มาขึ้นคุณยายค่ำคูณนะคะ แล้วก็พาแม่แม่ FC นะคะ ชมรอบหมู่บ้านเลยว่า หมู่บ้านที่น้องหมวยอยู่นะคะ มี ความเป็นอยู่ยังไงมีอะไรบ้างนะคะ
เรากำลังเลิกรูนนี่เนาะ กำลังกระรู ก็มันซบ
ตามมีเนาะ
เจ็บมันไรรู้
สมัยก็รอสมัยก็รอเราสมัยก็รอบาทได้การเวียไว้ก็ได้เยอะขึ้นไร
ลายพันนี่เนาะบานไรลายพัน โนตีตราก็เคยโจ้ก็ หมดเลย
วันนี้น้องหมวยพาแม่แม่ FC มา
คิว คิวที่ซ้อมคือเคย
ชมนะคะ
บ้านคือบ้านมัดเนาะ
มาชม
ไรที่เมียน
การ
ก็มีบอยอยู่เนาะ
อีหยังน้องชิบอกก็บอกว่าถึง
โมเบียดูฝั่งนี้โมเบียบ้านนี้
การที่น้องเกสรนะคะ ได้มาอยู่กับคุณยายค่ำคูณนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องหมวยพาแม่แม่ FC ไปเดิน ชมรอบหมู่บ้านเนาะสำหรับคลิปนี้ น้องหมวยสวัสดีค่ะ ฝากแม่แม่ FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ